จิ้งจอกเฒ่า 16 ตุลาคม 2568 ไหลตามน้ำ จิ้งจอกเฒ่า ชั่วโมงนี้ นักลงทุน ต้องไหลตามน้ำ วันก่อน วิตกสงครามการค้าสหรัฐกับจีน วานนี้ ซื้อกลุ่มแบงก์หลัง TISCO ประกาศงบไตรมาส 3 ปีนี้ ตัวเลขดีกว่าคาด อีกมุมหนึ่งขายหุ้น SCC ด้วยคาดไตรมาส 3 ตัวเลขคงออกมาขาดทุน ราคาหุ้นดิ่งมา 7 วันแล้ว หากวันนี้ลงต่อวันที่ 8 หวังว่าทีมงานทีมผู้บริหารจะออกมาแก้ไขสถานการณ์ PSG Corporation ต่ำพา PSG Corporation หรือ PSG ตั้งแต่ใช้พาใหม่ 3 บาท 65 สตางค์ ราคาหุ้นล่าสุดอยู่ที่2 บาท 74 สตางค์ เรียกว่าต่ำพา ส่วนเกมหุ้น PSG จังหวะใคร จังหวะมัน ปลุกหุ้นนักเก็งกำไร บางกลุ่ม ปลุกหุ้นดันเก็งกำไร จนราคาวิ่ง วอลุ่มเทรดหนาแน่น เรียกว่าเรียกแขก ยั่วเม่า จากข่าวล่าสุด ก็แจกฟรี CAZ-W1 บนเงื่อนไขผู้ถือหุ้นเดิมของบริษัทที่จองซื้อและได้รับการจัดสรรหุ้นกู้แปลงสภาพที่ออกและเสนอขายให้แก่ผู้ถือหุ้นมาตามสัดส่วนการถือหุ้น และออกหุ้นกู้แปลงสภาพ ขายโรสัดส่วน 1 หุ้นกู้ต่อ 200 หุ้น ราคาแปลงสภาพ 5 บาท อายุ 2 ปี เปิดขาย 25 พ.ย. 2568 ถึงวันที่ 01 ธันวาคม 2568 โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่HOONINSIDE.com